หอยแมลงภู่ 4 กิโลนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเล็ก จะนึ่งกินกับส้มตำนะจ๊ะพี่น้อง 4 กิโลพี่น้องเอ้ย หอยแมลงภู่สดๆ เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับสาวเล็กอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เพียพี่น้อง ตำมะละกออีกแล้วพี่น้องเอ้ย หอยแมลงภู่นึ่งเนาะจ้ะ เพีย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินกับสาวเล็กเนาะจ้ะ ผักก็มีส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง คือเก่า <laughs> มาจ้าพี่น้อง หอยแมลงภู่ลวกพี่น้อง สดแฮงพี่น้อง หอยแมลงภู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาจ้ะพี่น้อง สดๆ เลยจ้ะ สาวเล็กมักมักหอยแมลงภู่จ้ะพี่น้อง มันแซ่บมันสดนะจ๊ะ สาวเล็กซื้อมาเมื่อวานนี้จ้ะพี่น้อง ถ้าบ่สดสาวเล็กสิบ่ค่อยมักเนาะจ้ะ มันสดมันสิหวานเนาะพี่น้อง สาวเล็กซื้อมา 4 โลได้จ้ะพี่น้องเมื่อวานนี่ แซ่บแฮงพี่น้อง ส้มตำกับหอยแมลงภู่ สาวเล็กจะเอาอันใยข้างในมันออกจ้ะพี่น้อง หวานแฮงพี่น้อง ลมพัดพี่น้อง มื้อนี้ลมเบิดมื้อเลย สาวเล็กก็เป็นสีหนาวๆ จ้ะพี่น้อง ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเลยพี่น้อง แสงแดดออกอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันลมน่าจะลมแฮงๆ สะใจพี่น้อง หอยแมลงภู่ 4 กิโล แต่ก่อนพี่น้อง ตัวบักใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง สาวเล็กเคยซื้อมาบักนานเลยจ้ะ ติดใจบัดนี้ กลับไปซื้ออีกหลายรอบ บัดนี้น้อยลง น้อยลง น้อยลง <laughs> มันโตบ่ทันติเฮ้ยพี่น้อง แต่ก่อนตัวบักใหญ่ เดี๋ยวนี้มันขายดีพี่น้อง โตมันก็เลยหดติ ร้านคอสโก้ ร้านส่งที่สาวเล็กไปซื้อน่ะนะจ๊ะพี่น้อง จะขายถูกกว่าในท้องตลาดทั่วไปนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นร้านส่ง เวลาสาวเล็กไปซื้อก็ซื้ออยู่ร้านเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง <coughs> ร้านอื่นมันตัวน้อยพี่น้อง บ่อนที่สาวเล็กเฮ็ดงานก็มีนะจ๊ะ แต่ว่านึ่งออกมาแล้วตัวน้อยน้อยพี่น้อง น้อยแท้ว่าบ่สมราคาเงินนะจ๊ะ สาวเล็กก็เลยบ่ซื้อ ถ้าสาวเล็กอยากสิกินสาวเล็กก็สิไปคอสโก้ไปซื้อหอยแมลงภู่บ่อนหั่นแหละจ้ะ เพราะว่ามันก็ตัวน้อย แต่ว่าก็บ่น้อยคักปานใดเนาะจ้ะ ก็ยังโอเคอยู่จ้ะพี่น้อง บ่อนอื่นน้อยน้อยน้อยจนว่าติดอันกาบมันพี่น้อง เอาออกจนบ่ได้ <laughs> นึ่งเสร็จแล้วมันก็จะหดตัวแล้วจ้ะพี่น้อง น้อยโพด เฮาก็บ่อยากกินเนาะจ้ะพี่น้อง สาวเล็กแกะนะจ๊ะ แกะแล้วก็มาโรยก่อนนะจ๊ะ สาวเล็กแกะแล้วก็มาโรย อันนี้ก็เอามาประดับพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็มานึ่งเองนะจ๊ะพี่น้อง แซ่บพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ปีหน้าน้องโซเฟียขึ้นป.2นะจ๊ะพี่น้อง ขึ้นป.2 โรงเรียนเขาก็ส่งจดหมายมาบอก ขึ้นป.2 เด็กทุกคนต้องมี iPad นะจ๊ะ เด็กต้องเริ่มใช้ iPad ตอนป.2 พี่น้อง สาวเล็กก็เลย ไปสั่งซื้อไว้เนาะจ้ะ ไปสั่งซื้อ iPad ไว้ให้น้องโซเฟีย iPad ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่พี่น้อง รุ่นเก่าก็ใช้บ่ได้ ของสาวเล็กก็มี iPad มีมาสองเครื่องสามเครื่องพุ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่า มันอาจสิเป็นรุ่นเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง มันอาจสิใช้ก็ใช้ได้อยู่ เบิ่งหนัง เบิ่ง YouTube อีหยังแบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าอาจสิบ่เป็นอันรุ่นใหม่ ก็เลยใช้บ่ได้แล้วจ้ะ ก็เลยต้องซื้อใหม่ให้เพิ่นนะจ๊ะ เทคโนโลยีเข้าไปไกลแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยๆก็ต้องใช้อัน iPad <laughs> ตะกี้ตะกอนกับ บ่เคยหูจักเนาะจ้ะพี่น้อง iPad iPad ก็ได้ เดี๋ยวนี้โอ้ย รุ่นเก่าไปรุ่นใหม่มานะจ๊ะพี่น้อง บ่คือสมัย อัน 30 ปีที่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง มีโทรทัศน์เครื่องเดียวกับเบิง โทรทัศน์ขาวดำนะจ๊ะพี่น้อง เบิงเบิดปีเบิดซ่านะจ๊ะ ปิดวิทยุกับเครื่องเดียวนะจ๊ะ หมุนหาอันละขึ้นอยู่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง ใส่จนว่าพังนะจ๊ะ20-30 ปีกับคุ้ม เดี๋ยวนี้ว่าสิ ซื้อทีวีปีสองปีกับ เปลี่ยนรุ่นใหม่เนาะจ้ะ <laughs> งึดนะจ๊ะ ว่าอีหลี ถ้าเกิดว่าสาวเล็ก บ่มีสามีนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะ สิเบิ้งโทรทัศน์อันน่ะเคียงเก่าหน่อยจ้ะพี่น้อง <laughs> สิบ่อัปเดตอีหยังมันดอก อันน่ะ 4K อีหยัง 5K 6K อีหยังนะกระโดนเก่านะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าสามีสาวเล็กเพิ่นว่า 4K ภาพชัดเสียงชัดว่าซั่น <laughs> สำหรับสาวเล็กมัน ยังบ่เห็นความแตกต่างเลยจ้ะก็คือเก่าล่ะ <laughs> โทรทัศน์ก็คือโทรทัศน์นะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง กินจนเบิด แซ่บแห้ง ยังว่าแล้วเนาะพี่น้อง <coughs> โลกเขาพัฒนา เราก็ต้องพัฒนาไปกับเขาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์ก็คือกันนะจ๊ะพี่น้อง เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> รุ่นเก่าไปรุ่นใหม่ก็มา โอ้ย เปลี่ยนโทรศัพท์ปานนั้นน่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาโลด <laughs> สามีสาวเล็กมาอีกแล้วจ้ะ ซื้อโทรศัพท์ได้ปีหนึ่งเปลี่ยนอีกแล้วจ้ะ <laughs> เปลี่ยนอยู่นั่นแหละจ้ะ เปลี่ยนอหย่างพี่น้องเลย สาวเล็กก็บ่เข้าใจ บ่เข้าใจหรอกจ้ะ แล้วเพิ่นก็มาถามสาวเล็กนี่จ้ะเนาะจ้ะ ถ้าอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ไปซั่น ของสาวเล็กอะ จักสิเปลี่ยนอีหยัง ก็เลยบอกเพิ่นบ่เปลี่ยนหรอกจ้ะ ใส่นี่ไปก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ซื้อได้ 2 ปีไปพี่น้อง ถามซะเปลี่ยนอีกแล้ว อ๋อ จักสิเปลี่ยนให้หยัง บ่ได้เสีย บ่ได้หยังนี่จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนแล้วก็โทรศัพท์มานอนเอเล่อยู่บ้านคือเก่า โอ้ เบิดเกลี้ยงเลยจ้ะพี่น้อง เส้นบักกอ แซ่บแฮงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวเล็กนำเด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า